อันนี้เราก็กินข้าวหาดอ่าวลุงดำเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กัน นี่เราต้องมาทางลัดละ ผู้ประสบภัยแล้วหนึ่ง นี่นะ มันไม่สะอาด
มัน <chuckles> ข้างหลังอะ
ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไง เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะ
อืมแต่ตัดไปดู <chuckles> ก็
นี่โอ้ อันนี้ไม่ไหวไม่ไหว เขามีห้ามนะบางที่อ่ะ ห้ามเลี้ยงนะ แต่มันเป็นกิจกรรมยามว่าง นะได้แล้ว โอ้นี่กับข้าวเราก็มาแล้ว ข้าวผัดนะ ว้าว นี่วันนี้เรามีโปรโมชั่นโปรโมชั่นนี้ถึงเมื่อไหร่ครับ
วันที่12 12ค่ะ
12 พฤศจิกา
12 เดือน 12
อ๋อ12 เดือน 2ไปกลับ
250
250 บาท
จากปกติ
300อันนี้เรามาวันที่ท่าเรือยังไม่เสร็จนะ มันก็จะประมาณนี้เดินเข้าแบบไซต์ก่อสร้าง เนี่ย ไป สุดสะพาน ทุกคนนี่เราต้องมาทางลัดละ ผู้ประสบภัยแล้วหนึ่ง นี่ตั๋วเรือเรา สองคนครับ ครับ มาคิวแรกนะ นี่เรือเขาก็มีห้องน้ำนะ ห้องน้ำดี ไปเข้าน้ำก่อน นี่ภายในมันเป็นประมาณนี้มีทีวีด้วย ห้องแอร์นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอาจจะไปนั่งข้างบนนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าร้อนไหมถ้าร้อนเราค่อยหนีลงมาข้างล่าง มีประตูปิดชูชีพมีทุกที่นั่ง นี่เราขึ้นข้างบน นี่ข้างบนก็ประมาณนี้วันนี้แดดไม่มีนะนั่งข้างบนได้ ไม่ร้อน นี่เรือกันจะออกแล้วนะครับทุกคน 8:32 น.ไป5 คน ผู้โดยสาร5 คนนะครับ ไวมาก ออกเลย แดดกันนะเนี่ย มาไปถ่ายวิว ลองเสื้อปิว ออกเลย โอ้ นี่จะถึงแล้วทุกคน 10 นาทีนะ เดี๋ยวก่อน ถึงแล้วเตรียมลงได้ 10 กว่านาที 10 หน่อยๆนะนิดเดียวแป๊บเดียว ไปถึงแล้วลงได้ เราไม่ได้นั่งห้องแอร์นะ ตามเลยจ้า ไปเสียค่าเข้าอุทยานก่อนนะ สองคนคนละ40 บาทใช่ไหม
คนละสิ
ไปเช่ารถมอไซค์
เราต้องซื้ออะไรปะ
เราก็เช่ามอไซค์ตรงข้างหน้านะผมมุมนี้ ได้มาคันนี้นะครับทุกคน นี่ ไปขี่รถเล่นกัน
โปรแกรมของเราวันนี้ก็คือจะไปให้สุด
ได้
สุดทาง
ไปให้สุดที่สุดอ่ะ
ค่อยไปคาเฟ่หนึ่งคาเฟ่
เราต้องเลี้ยวซ้ายนะทุกคนเราไม่ได้ไปอ่าวพร้าวอ่าวพร้าวมันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะเราต้องไปนี่ วงเดือนอ่าวปะการังนะทุกคน
อ้าวเหรอ
ใช่เราตรงไม่ได้นะ
ที่เราไปตั้งหินนะไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่เราตรงไม่ได้นะ
มันตรงไม่ได้เหรอ
ตรงไปจะเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทเดียวอ่าวพร้าวอ่ะคนละที่กันนะ
อ๋อก็เป็นทางตัน
ทางตันนะเราต้องไป
ถ้าอยากขี่แบบเป็นสุดเกาะต้องไปเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ไปเอาอะไรนะ
วงเดือนหรือปะการัง
วงเดือนหรือปะการังเท่านั้นโอเค
ใช่ จะไปอ่าวพร้าว
ถึงแล้วทุกคน สุด ทาง
สุดทางอ่าวปะการังนะ
มูวีฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะไป เดินไปฝั่งนู้นเนาะ
ใช่แล้ว ไป
อันนี้ก็ลงไปได้นะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าจะลงไปไหมแต่เราจะไปทางนี้กัน เอ๊ะมันไปทางนี้เหรอ
ทางนู้นทางห้องน้ำ
อ่า จำไม่ได้แล้ว
เนี่ย ไปเดินเข้ากัน
ไปจุดชมวิวนะ
นี่เป็นจุดชมวิวนะ
มันจะมีพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกเราไม่ได้ดูพระอาทิตย์อะไรเลยเราไป
เดี๋ยว เดินเล่น <laughs> เดี๋ยวนี่ห้องน้ำเขาดีมากเลยนะเดี๋ยวเราไปเข้าน้ำก่อน ไอ้นี่เราก็เดินไปจุดชมวิวกันต่อ มีแต่ทัวร์นะท่องเที่ยวนะ ทัวร์จีน ยังไม่เจอคนไทยกับฝรั่งเลยฝรั่งเจอแล้ว
เจอแล้ว
ตรงที่เรือนะ
ใช่
แต่คนไทยนี่ มีขึ้นเรือมากับเรา3 คน
แต่เขาน่าจะเข้าที่พักนะ
นี่เข้ามานิดเดียวเองนะ จุดชมวิวเรา เอ้ามันมีสะพานแล้ว
<coughs> มีตั้งนานแล้ว
ก่อนเรามา อ้าวเหรอครั้งแล้วมีเหรอไม่มี
ใช่ครั้งที่แล้วมีค่ะ
เฮ้ย
มีไปดูรูปเก่าได้เลย
เหรอจริงอ่ะ
มีแล้ว ยังเคยมาเดินกับ
เขาลำยาเปล่า
ที่นี่แหละ
เอ้ยเหรอไปดูสิเดี๋ยวเราไปดูรูปเก่ากัน
ไปดูรูปเก่า ใช่ ที่นี่แหละ
ไป
เราเดินไปถึงนู่นแล้วก็ลงไปตรงนี้
เหรอ เออคงใช่มั้ง
นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่าวปะการัง
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ว้าวสวยจังเลย
เกาะจันนะทุกคนอันนู้นเหรอ เกาะจัน ห่างประมาณ1-2 โลแค่นั้นเหรอโอ้
มาแล้ว
นี่เราก็เดี๋ยวเราจะไปเดินสะพานนะ น่ามีมาตั้งนานแหละคุ้นๆ
ใช่
เดี๋ยวไปดูรูปเก่ากัน
มาแล้ว
เมื่อ4 ปีที่แล้วโซมายังไม่มา
มาแล้วมาสามคน
มาแล้ว ประมาณ2 ปีที่แล้วนะ
มา สอง
สองคันเหรอ ไปดูกัน นี่เดี๋ยวมีทางเบี่ยงด้วย ทางเบี่ยงให้ไปถ่ายรูป
ฮะ ทำอะไร
เรานักท่องเที่ยวเรามาต้องทำความสะอาดมันเป็นประโยชน์นะพี่โม
ขอใบไม้เหรอ
ใช่ นี่นะ มันไม่สะอาดนะ
มันเยอะนะ ข้างหลังอะ
ไหนอ๋อนี่ไงนี่ เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะ
อืมแต่ตัดไปดู <laughs> ก็
โอ้โห อันนี้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ดีนะทุกคนต้องทิ้งขยะให้ลงถังนะ ไปเราแค่นี้เราไปเที่ยวต่อ สุดปลายทางสะพานนะ แล้วก็จะเจอเป็นแบบเป็นหินนะ <coughs> เฮ้ยนี่ดวงดี
เจอตังค์อะทุกคน
เจอตังทุกคนงั้นเราก็ต้องเก็บไปทำบุญนะ
นะ
ทำนิดเดียวพอที่เหลือเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
นี่หายเยอะเลยนะแล้วเขาทำมีใครทำอะไรขนมก้อน หมดทั้งก้อนเลยนะ
ไปเนี่ย ถ้า ทุกครั้งที่เจออะไรแบบเนี้ยเราก็จะก้มหาต่อว่ามีอีกไหม แต่จริงไม่มีมีที่เดียว
เออ ไม่เอาแล้วคนที่หายเขา
โอ้ยขาแคบพลิก
ตังมันหายทั้งก้อนเลยนะ
เขาคงล้วงอ่ะ นี่ หินนี่เขาเรียงหินกันเราก็ ทำไงดี เรียงตาม
ก็เรียงตามให้เขา
นะ จริงเขามีห้ามนะบางที่อ่ะ
ใช่
ห้ามเรียงนะ แต่มันเป็นกิจกรรมยามว่าง นะได้แล้ว นี่เราก็เดินต่อนะ หินสวยๆงั้นเลย อย่าลืมมาแล้วก็มาเรียงหินกันนะทุกคน เขาไม่ติดป้ายห้ามแปลว่าเรียงได้ เนี่ยมุมถ่ายรูปสวยดูพระอาทิตย์ตก นู่นเมืองระยองอยู่ฝั่งนู้น นี่พระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งนี้ ไปนี่เดินตามทางไปเรื่อยๆไม่รู้ไกลเปล่า
ไม่เคยไปกลับไม่เคยกลับทางนู้นเลยอ่ะก็คือจะเป็นทางที่ขึ้นไปที่บอกว่าไปดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหม
ลองเดินไปล่ะ เอ อลองเดินไปล่ะ
เมื่อกี้เรามาพระอาทิตย์ขึ้น
ไป เดี๋ยวลองเดินดู <coughs> นี่เขาจะมีกล้องวงจรปิดตามจุดนะ
ก็คิดว่าปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัย ปลอดภัย
ปลอดภัยในระดับนึง
แต่หมานี่มาได้ไงก่อน
ตั้งแต่สีแล้วไม่อยู่ในตรงนี้ใครเอาข้าวมาเข็นเหรอ
หมาต้องกินข้าวกินน้ำนะ กินที่ไหนก่อน ไปเดิน
ไปทางนี้ก็
ฮึบฮึบไปนั่นแหละ อันนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะมันเหมือน มันไม่มีทางให้ไปแล้วอะ มันแบบเป็นหน้าผา ตรงนี้เองนิดเดียวเองจะถึงแล้ว แล้วก็เดินกลับกันหรือใครเคยมาเดินแล้วก็ เม้นบอกกันบ้างนะว่ามันเดินได้ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวขึ้นเรือกลับไม่ทัน วันนี้เรามาก็ครึ่งวันนะ ขึ้นเรือกลับเที่ยงครึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวอีก เดินกัน อันนี้ก็เรียกอ่าวแหลมปะการังไหม สุดทางนะเกาะเสม็ด ทางดีเดินง่าย เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย เฮ้ย อ๋อมีลุงนี้ด้วยเหรอ อ๋อนี่มีทางแยกตรงนี้ไม่เห็น คงใช่แหละ
น่ะตอนนี้ก็ได้
อ๋อมาได้ เข้าป่า นี่เราก็ยังจะไปหาอะไรกินกันเนาะไปคาเฟ่
ชื่อคาเฟ่อะไรไม่รู้เดี๋ยวขอเปิดแมปแป๊บหนึ่ง
ไม่รู้
ไปจ่าเย็น
โอ้เย็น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  แล้วก็มากินข้าวก่อนนะนี่หาดอ่าวลุงดำ
ลงน้ำตรงข้ามกับจุดชมวิว
พอเลี้ยวมาปุ๊บมันก็จะเจอทางเอนดูโรนิดๆค่อยๆไปได้
นิด
นิดเดียวนิดเดียว
ที่ประจำที่มาจะมากินข้าวที่นี่
ใช่ แล้วก็มีที่จอดรถนะ จอดเสร็จแล้วก็เดินลงไป กินข้าวกัน วันนี้วันจันทร์มันคงไม่ปิดหรอก นี่ เปิดทุกวันหรือเปิดหรือยังตอนนี้จะประมาณ 10 โมงเช้า ดูก่อนว่าเปิดหรือยังนะ อันนี้เราก็มาถึงร้านอาหารอ่าวลุงดำนะ วันนี้เปิด เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิม ข้าวผัด ต้มยำ นี่สะพานเขา ดูวันนี้น้ำใสนะทุกคนเนี่ยดู ใสมาก นี่ นี่โอ้โห มีเศษไม้ด้วย โอ้ เนี่ยเหมือนเขากำลังซ่อมสะพานนะ มีเศษไม้เต็มเลย โอ้นี่กับข้าวเราก็มาแล้ว ข้าวผัดนะ ว้าว กุ้งอะไรกระเทียม
ทะเล
มาทะเล นี่ข้าวผัดเราโอเคกินก่อน อันนี้เราก็กินข้าวผัดอ่าวลุงดำเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กัน อันนี้เราก็มาถึงคาเฟ่แล้วนะ อ่านว่าบาวคาบิน ใกล้ๆกับท่าเรือนะ เราขึ้นเรือเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเรามาแวะคาเฟ่กันก่อนไปดูกัน นี่นะ ช็อกโกแลตแบบว่าเหนียวมาก
จุกๆเลยอ่ะ ก็ร้านเขาชื่ออะไร
นะ
อะไร บาวอะไร
คาบิน
คอคาบิน ช็อกโกแลตคาเฟ่นะ
นี่
ช็อกโกแลต
อันนี้ทุกคนหลังร้านคาเฟ่เราจะเป็นกระจกนะ แล้วเราก็จะเตรียมกลับกันแล้วไปที่รถได้ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะเรือออก เที่ยงครึ่งเราต้องไปก่อนประมาณ20 นาทีนะ ไป หลังจากเราก็คืนรถนะ ประมาณ3 ชั่วโมงเอง แล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินไปเช็คอิน ลงเรือนะทุกคนเราซื้อตั๋วไปกลับมา นี่ เราซื้อตั๋วมาแล้ว พออยู่ตรงสะพานนะไปได้เลย นี่เราก็มาที่เรือนะเนี่ย เกาะเรือเกาะแก้วพิสดาร เรือออกเที่ยงครึ่งนะเรามาก่อน เดินเล่นถ่ายรูปกันก่อนได้ ไปกัน ทางไหนก็ได้ ข้างบนก็ได้ปะ ฟับ ครับ ว้าวโอ้โหโยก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  เนี่ยปลดเชือกแล้วเรือออกแล้วนะทุกคน นี่เรือนี้ ดึงเตี้ย กันหน่อยนึง สู้ๆ มาแล้ว เปี้ยงหัวโดน หัวโดน หน่อยนึง นี่วันนี้ขากลับสมาชิกจะเยอะหน่อยนะ ขามาเรามากัน5คน มาแล้ว บ๊ายบาย วันนี้คลื่นไม่แรงนะแต่ลมมีลมแรงหน่อยนึง เกี่ยวเชือก นี่ถึงฝั่งแล้ว10 นาทีกว่าๆไม่นานนะทุกคน ไป
พยา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ